ยิ้มละลาย ณิชา เสิร์ฟลุคสายเดี่ยวโชว์เอว โตโน่ว่าไง เรียกว่าขยันเสิร์ฟลุคให้แฟนๆได้ติดตามหายคิดถึงอยู่ตลอดเวลาจ้าสำหรับนางเอกหน้าใส ณิชา ณัฐณิชา ที่ช่วงนี้ออร่าความสวย ความน่ารัก ความสดใสของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีพัก หรือว่าอาจได้หวานใจอย่างหนุ่มโตโน่ภาคิน ดูแลเอาใจใส่ตลอด ล่าสุดโควิดก็อาจต้านความน่ารักของสาวณิชาไม่ได้ เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์รูปที่ต้องทำเอาหนุ่มๆใจละลาย อ้าปากค้างเป็นแถว ฟาดลุคสายเดี่ยวลายดอกไม้ โชว์เนินอกเบาๆ มาพร้อมกระโปรงยาวอวดหน้าท้อง อวดเอวเบาๆ แจกรอยยิ้มที่สดใส บอกเลยว่ามองแล้วลงตัวสุดๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแบบนี้ไม่ให้หลงรักได้ไงเนี่ย เรียกว่าถึงแม้จะลุคใสๆ แต่ก็ยังมีความแอบเซ็กซี่ให้หนุ่มๆได้ซูมดูบ้าง แหมๆๆไม่รู้ว่าหนุ่มโตโน่เห็นแล้วจะว่ายังไงจ๊ะ ซึ่งลุคนี้ก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับ เข้ามากดไลค์ให้รัวๆ และยังคอมเมนต์ชมอีกว่าทั้งน่ารัก ทั้งสดใส ทั้งเซ็กซี่ครบในรูปเดียว